ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักมนต์นักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายภาคมืดภาคมารทั้งหลายจอมขมังเวท เกจิอาจารย์ทั้งหลายนะเหล่าพระโพธิสัตว์ นะแล้วก็เหล่าผู้โปรดทั้งหลายที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมเหล่าผู้กรณีกรรมเหล่าเจ้ากรรมนายเวรพระโพนกูลนะลูกหลานบริวารที่พ่วงพันกันมานะในทุกยุคทุกสมัย น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
กรรมใดๆ
กรรมใด
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ได้เคยเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ในการกีดกันขัดขวาง
ในการกีดกันขัดขวาง
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
กักขังหน่วงเหนี่ยว
กักขังหน่วงเหนี่ยว
เป็นอุปสรรค
เป็นอุปสรรค
รบกวนรังควาน
รบกวนรังควาน
แทรกแซงตัดโอกาส
แทรกแซงตัดโอกาส
ใช้เล่ห์ลวง
ใช้เล่ห์ลวง
ใช้อภิญญา
ใช้อภิญญา
ตบะฌานญาณ
ตบะฌานญาณ
อิทธิฤทธิฤทธิเดช
อิทธิฤทธิเดช
ในการขัดขวาง
ในการขัดขวาง
หรือห้ามปรามผู้อื่น
หรือห้ามปรามผู้อื่น
ไม่ให้ได้พบพระสัจธรรม
ไม่ให้ได้พบพระสัจธรรม
ไม่ให้ได้ตรงต่อพระสัจธรรม
ไม่ให้ได้ตรงต่อพระสัจธรรม
ไม่ให้คลี่คลายสว่างไสว
ไม่ให้คลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ไม่ให้ได้พบองค์มหาบารมี
ไม่ให้ได้พบองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่เคยล่วงละเมิดล่วงเกิน
ที่เคยล่วงละเมิดล่วงเกิน ไม่เหมาะไม่ควร
ไม่เหมาะไม่ควร
รบกวนรังควาน
รบกวนรังควาน
ตามราวี
ตามราวี
หรือเป็นเหตุเป็นปัจจัย
หรือเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ในการกีดกันขัดขวาง
ในการกีดกันขัดขวาง
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
แต่ทวงหน่วงรั้ง
เตะถ่วงหน่วงรั้ง
สร้างเรื่องสร้างปัญหา
สร้างเรื่องสร้างปัญหา
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
ความยากลำบาก
ความยากลำบาก
ก่อความสับสนวุ่นวาย
ก่อความสับสนวุ่นวาย
ต่อการช่วยเหลือเกื้อกูล
ต่อการช่วยเหลือเกื้อกูล
ต่อการโปรดสัตว์
ต่อการโปรดสัตว์
หรือการเผยแพร่พระสัจธรรม
หรือการเผยแพ พระสัจธรรม
ของเหล่าองค์มหาบารมี
ของเหล่าองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือต่อครูครูบาอาจารย์
หรือต่อคุรุครูบาอาจารย์
อย่างมิบังควรทั้งหลาย
อย่างมิบังควรทั้งหลาย
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์
หรือครูครูบาอาจารย์
อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
ไม่ว่าจะในลักษณะกรรมใดก็ตาม
ไม่ว่าจะในลักษณะกรรมใดก็ตาม
ทุกลักษณะทุกกรณีกรรม
ทุกลักษณะทุกกรณีกรรม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
อันเป็นอุปสรรคขัดขวาง
อันเป็นอุปสรรคขัดขวาง
จนไม่สามารถเป็นกำลัง
จนไม่สามารถเป็นกำลัง
เป็นอานุภาพร่วมกัน
เป็นอานุภาพร่วมกัน
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ได้อย่างเต็มที่
ได้อย่างเต็มที่
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยอธิวาสนาบารมี
และด้วยอธิวาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการตรงต่อพระสัจธรรม
ด้วยการตรงต่อพระสัจธรรม
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ที่เคยมีมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยมีมาในทุกภพทุกชาติ
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้จิตวิญญาณทั้งหลาย
ขอให้จิตญาณทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
พึงมีส่วนในทั่วกัน
พึงมีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสิ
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 โส โสโส